วันนี้คือวัดผาสุการามครับ แต่ว่าเอ่อถ้าไปถามคนแถวนั้นจริง ๆ นะครับ เขาอาจจะคุ้นชื่อวัดเท้าผาอยู่มากกว่า
ใช่ค่ะ อยู่ที่อำเภอหางดง
ใช่ครับ หางดงเชียงใหม่ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับวัดนี้ ทั้งเรื่องประวัติความน่าสนใจ บรรยากาศอะไรแบบนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่าเอ่อวัดนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเท้าผายูตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ สาม
ค่ะ จากข้อมูลพื้นฐานนะคะ วัดนี้เป็นวัดราษฎร์ค่ะ
อ๋อ วัดราช
ใช่ค่ะคำว่าวัดราษฎร์ก็คือวัดที่เอ่อชาวบ้านหรือชุมชน เป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็ดูแลกันเองไม่ใช่วัดหลวงนะคะ
ครับผม
แล้วก็สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ซึ่งเป็นนิกายที่พระสงฆ์ส่วนใหญ่ในไทยนับถือกันอยู่แล้ว
ครับ
วัดผาสุการามเนี่ยได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดอย่างเป็นทางการเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ
โห สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเก่าแก่พอสมควรเลยนะคะ
นานมากครับ
ค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบ ตารางวา ก็คือเกือบเกือบสี่ไร่ค่ะ
อืม ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กไปนะครับสำหรับวัดชุมชน
ใช่ค่ะ กำลังดีเลยค่ะ
พอพูดถึงว่าเป็นวัดราษฎร์สร้างโดยชุมชน อันนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเลยใช่ไหมครับ วัดเท้าผายู
ถูกต้องค่ะ ชัดเจนเลย
ข้อมูลบอกว่าที่มาของชื่อนี้ก็เพราะว่าวัดเนี่ยเอ่อก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านเท้าผายูเอง
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเรียกตามชื่อผู้ก่อตั้งหมู่บ้านไปเลย เพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็ระลึกถึงจุดเริ่มต้นด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นการสะท้อนพลังของชุมชนจริง ๆ นะคะ การที่วัดเกิดจากศรัทธาของคนในพื้นที่แบบนี้
ครับผม
ซึ่งมันมักจะส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมของวัดด้วยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ก็ชี้ว่าวัดผาสุการามขึ้นชื่อเรื่องความสงบร่มรื่น
อ๋อ บรรยากาศดี
ใช่ค่ะ บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการไปปฏิบัติธรรม เจริญภาวนากรรมฐานมาก
อืม ซึ่งก็สอดคล้องกับเจตนาเดิมๆของการสร้างวัดในชุมชนเลยนะครับ คือให้เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่ฝึกฝนตนเอง
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วชื่อผาสุการาม ที่อาจจะแปลว่าอารามแห่งความสุขสบายใจ หรือความผาสุกเนี่ย ก็ดูจะเข้ากันดีกับบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ
จริงด้วยครับ นอกจากบรรยากาศสงบสงบแล้ว มีอะไรเด่นๆอีกบ้างครับ ในข้อมูลเห็นพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมด้วย
ค่ะ มีค่ะ
เห็นว่ามีพระวิหารสองชั้นที่สวยงาม อันนี้เอ่อการสร้างวิหารสองชั้นนี่ไม่ใช่ว่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับในวัดทั่วไป
ใช่ค่ะ ถือเป็นจุดเด่นทางสถาปัตยกรรมของวัดนี้เลยนะคะ พระวิหารสองชั้นเนี่ย
ครับ
แม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะคะว่าทำไมถึงสร้างสองชั้น หรือมีประโยชน์ใช้สอยเฉพาะยังไง แต่ก็น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วข้างในข้างในวิหารเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ข้างในนี้น่าทึ่งยิ่งกว่าค่ะ คือตามข้อมูลบอกว่าเต็มไปด้วยภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติในปางต่างๆ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็บอกว่าสวยงามมาก น่าชมจริง
แสดงว่า เข้าไปในวิหารนี่ นอกจากเราจะได้สักการะพระประธานแล้ว ยังเหมือนกับได้เดินชมเอ่อหอศิลป์เล็กๆ ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาไปในตัวเลยสิครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดไทยส่วนใหญ่มักจะทำหน้าที่แบบนั้นอยู่แล้วนะคะ คือให้ทั้งความงาม แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวทางศาสนาไปพร้อมกัน
ครับ ภาพวาดพวกนี้ก็คงช่วยเสริมบรรยากาศให้ดูขรึงขลังขึ้นไปอีก แล้วก็เป็นเหมือนสื่อการสอนธรรมะไปในตัวด้วย
ใช่เลยค่ะ การมีภาพพุทธประวัติสวยๆ อยู่ในวิหารสองชั้นที่สง่างาม ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มรื่น คือทั้งหมดนี้มันรวมกันสร้างเอกลักษณ์ให้กับวัดผาสุการามได้ดีมากเลยค่ะ
อืม มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มาจากชุมชน สู่บรรยากาศที่สงบ แล้วก็ศิลปะที่สะท้อนศรัทธาออกมา
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมของวัดผาสุการาม หรือวัดเท้าผายูจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะครับ ก็คือเป็นวัดเก่าแก่ที่เกิดจากพลังศรัทธาของชุมชนบ้านเท้าผายูในอำเภอหางดงเชียงใหม่
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่เด่นเรื่องความเงียบสงบ เหมาะกับการปฏิบัติธรรม และก็มีจุดเด่นคือพระวิหารสองชั้นที่สวยงาม
ใช่ค่ะ
ภายในก็มีภาพวาดพุทธประวัติให้ชมด้วย ใครสนใจอยากไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ วัดเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจบการเจาะลึกครั้งนี้นะคะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนิดนึงค่ะ
ครับผม ยังไงครับ
จากที่เราคุยกันเรื่องชื่อผาสุการามที่แปลว่าอารามแห่งความผาสุกแล้วก็บรรยากาศที่สงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
คืออะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ มอบความรู้สึกผาสุกให้กับคนที่ไปได้ขนาดนั้นคะ
อืม น่าคิดครับ
มันเป็นแค่ความเงียบสงบทางกายภาพ หรือความสวยงามของศิลปะที่เราเห็น หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ครับ
อาจจะผูกพันกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือว่าจิตวิญญาณของชุมชนคนที่เขาร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อ หมายความว่า ความผาสุกที่เรารู้สึก อาจจะไม่ได้มาจากแค่สิ่งที่ตาเห็น แต่มาจากเรื่องราว ความตั้งใจที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้สถานที่หนึ่งๆมันผาสุกได้อย่างแท้จริง